มีอีกตัว
ครับได้
เฮ้ยบ้าน
นี่ตัวเหรอ
เออ
ตัวว่า
เออเป็นห้องเลย
นี่มาดิสัตว์รอมารอมากูมีแท็บเว้ย รอรอรอเดี๋ยวมันสไลด์มาเดี๋ยวมันสไลด์มา
スモーク出すよ。
มาช่างแม่งดันแม่งอีสัตว์
スモーク出すよ。
เล่นปะวะ
เออ
เฮ้ย
ไม่เฉยอ่ะพี่เกแล้ว ดีดีดี
ข้างนอกข้างนอก
ที่ได้ไงวะ
กูเลยกูเลย
เฮ้ย
ซื้อกัน
เอ้าชนะได้ไงอ่ะ
ฮะ
เอ้า
ได้ไงวะ
ชนะคือชนะเว้ยไม่ต้องงง
เออถูก มึงทำอะไรไทย
เฮ้ยอย่าเพิ่งนะ
<laughs>
มันไม่ยาวอ่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวไม่เป็นไรเว้ย
ไม่ใส่ไม่ใส่เออแล้วก็ยางยิงทะลุอ่ะ
นี่ มา ตามมาแหละ
ตัววางไทย
เยี่ยใช่
โอ้โห อย่างนั้น
บ้านบ้านบ้านตัวหนึ่งบ้านตัวหนึ่ง
ไอ้สัตว์
บ้านบ้าน
ซีทีซีที ระวังฟลาเวอร์
กูไม่ชอบเลยว่ะ มีปืนอะไร
แวนดอลแวนดอล
เฮ้ย
แวนด้าเหรอ
ไม่มี
แวนดอล แวนดอลฟอร์ซักเกน
นี่ไง ต่อให้เป็น Forsaken ก็แพ้ timing ใช่ไหมเดียวเพื่อน
อ่าถูกต้อง
โอเคเข้าเลย
เดี๋ยวเข้ามาแล้ว
จัดอาชิวกายยิงแล้วจัดอาชิวกายก็ตาย เอาเว้ย
ข้างนอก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 ตัวหนึ่งเฮ้ยข้างนอกสองตัว อันตีได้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 
ไม่จำเป็นหรอก
ไอ้โอ้โห
เอ้า โอ้โหลูกอีดวงลูกอีดวงลูก
เอา
เฮ้ย
อีดวง
ไอ้เหี้ยทีม
วิงแมนมันเห็นไง
โอเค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 
ไอ้สัตว์ ทีมเดียวกันมึงไปด่าลูกอีดวง
เอา
โอ้โห
เราเป็นบัฟไง
อ๋อเป็นบัฟเป็นบัฟ
頭にきた。
เฮ้ยอาร์พีตัว
ช่วยกูด้วย
จะไปหามึงแล้วเพื่อน
เบอร์วิ่งกลับไปแล้วมันวิ่งกลับไปแล้ว
เฮ้ยชี้เหี้ย
โอ้ยเหี้ย
โอ้ย อยู่นู่นน่ะสองตัวเลยมันวิ่งอยู่เจ็ดสิบ
โอเคเอาให้หน่อย
นี่ไงนี่ไง เดี๋ยวกูต้องไปเล่นไทเฟอร์ว่ะ
ใส่ <laughs> ไอ้ระวังบ้านไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ฮะมึงบอกใคร
บอกมึงอ่ะ เราเดินมาจาก connector
พี่อาร์ตครับ
ไปไปอยู่บ้านไปไปอยู่บ้านไปไปอยู่บ้าน
โดนโดนโดน
ไทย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 มึงวิ่งมานี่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 วิ่ง
บ้าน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  อยู่ไซส์
โอ้โ
โดนไอ้
อุ้ย
ห
สัตว์
เฮ้ยยังต้องเล่นไซเฟอร์เว้ย
โอ้ อุ้ย
มีบีตัวหนึ่ง
กูลองไปใหม่ดิเฮียกูไม่ยอมอ่ะ นี่ เหมือนเมื่อกี้เลย
ยังอยู่บี สองตัวสองตัว
เฮ้ยสองตัวเลยพี่ กำลังไปจ้ะ
สมองทำไมเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย
จะได้ชิวกายอ่ะ
เออ
เพื่อนเดี๋ยวกูโยนอันนี้ไปให้แซมเปอร์เคท ที่มันลอยไปแล้ว เฮ้ย เป็นไง
มึงไม่รู้จริงๆเหรอกูออฟอะ
ใคร
เซตไอคิวกาย
คนไหนมา
<laughs> เฮ้ยคนสโมกนี่โอ้
เออ แถมแถมแถมว่ายังเป็นตัว A แบบตัวใหญ่เลยนะประเด็นอ่ะ
เออเออ
อุ้ยเร็วจะดันเบ้า
นี่ไงเต้ได้ละอุ้ยโอ้โห
ดันดันดัน ไม่อยู่
ล็อกให้อยู่นะ
มีตัวนึงมีตัวนึงสองตัวสองตัว
อุ้ยอืม
โอ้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  มันเข้าไม่ได้
เอา เฮียนี่ก็เสือกไม่ควันอีกไอจังหวะที่กูอยากให้ควันไม่ควัน
โอ้โห ครับ
มีบ้าน เมน
มันเกิดสองตัวเลย
ออฟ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 บ้านไม่มีมั้ง
ซ้าย
เมียนติ
โดนแน่เยี่ยมโดนดันอ่ะ
เอ้ยไอ้นี่โลนี่
ไอตัวนี้ออฟนะระวังนะ
โลโลโล
มีโดน
ท็อปนะ
เดินวนแล้วมั้งเฮ้ย ช็อกได้มี
ต้องได้เหรอเนี่ย
ตามสูตร
คลาสสิก
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
ตามสูตรตามสูตรตาม
เยี่ย
เห็นเออ
สูตร
<laughs>
ออฟอยู่ขวาไป
มันเป็นสูตรมันเป็นสูตร
แม่งแล้วเนี่ย ปิ้นกูมาแล้วเพื่อน
เออกูทำเหมือนกันที่เนี่ย ตามสูตร
อู้สวยปิ้นเถอะสวยมีเกโก้อีกตัวหนึ่ง เกโก้อาร์ต สองตัวกลางล่าสุดนะ
ใช่ใช่ใช่
เต้ไม่ได้เข้าเอไปแล้ว
เข้าแล้ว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 
เข้าเข้าแล้ว
โลอยู่โลอยู่ ไซเฟอร์เอ้ยเกโก้เจ็ดสี่
スパイクを設置。
ขวาตัวหนึ่ง สองนัดปิ้น
最後の一人だ。
โอ้
残りいち名。
อะไรนั่นแหละ
โอ้ย
นี่ไอ้เหี้ยปืนไอ้เหี้ยกูสะดุ้งเลยสัส
กูว่าแล้ว
กูสะดุ้งเลยเหี้ยปืนที่มันหำไม่เดียว
เหี้ยกูว่าแล้วมันต้องอยู่อย่างนี้จริงด้วย
ตามนั้นคือเจียวไอ้เดี๋ยวกูไอ้เป็นเล่นกระดาษใช่ไหมเป็นหรือเต้เต้เล่นกระดาษใช่ไหม
กระดาษอยู่ไหนวะ
เอ้ยไม่ใช่ อาร์ตอาร์ต
เอ็นบีดอย
เออเป็นคำถามให้ดีเว้ยกระดาษอยู่ไหนวะ
อยู่ heaven นี่ขนาดอยู่ heaven
แพ้แล้วแพ้แล้ว
เฮ้ยกูตุ๋ยได้รอแป๊บนึง
ผมได้ผมได้ผมได้
อาร์ตตัวหนึ่ง
ตายตาย
สวย
เฮ้ยรอรอตุ๋ยรอตุ๋ยรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
อาร์ตแตกอาร์ตแตก ได้ได้เพื่อนได้ได้เพื่อน
รอรอรอแป๊บนึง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 
บ้านมาเนาะ
มาแล้ว
スパイクを設置。
เล่นทำเสียงทำเสียงทำเสียงเลยทำเสียงเลยทำเสียงเลยทำเสียงหนักหนักหนักเลยหนักหนัก
หมาน้องหมา
ไม่ใช่เสียงกันพี่
敵残りいち名。
บ้าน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 
เฮ้ย ยัง back site back site
โดนกูโดนกู
มีจะบอกว่าโซนเดี๋ยวกูให้
มาแล้ว เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ฟาร์เมอร์มั่วหมดแล้ว อุ้ย
โอ้โหสุดยอดร้านแห่งกัน
มามากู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 
เออเอาไปไงทำเสียงอะวู้ไปไงไม่ถูกใจเพื่อน
คนละเสียง เออก็ดังจริง
อืม
ดังหูเนี่ย
เฮ้ยมีตังค์ไหมอ่ะเร็ว
มีมีพีเสดิร์ดเอ้ย
มีตัง
พีเซเดอร์ที่อะไรใครวะพีเดอร์
<laughs> เหรอ
เฮ้ย อีกทีไหมล่ะแรปเปอร์ ได้เสมออ่ะ อีกตัวหนึงโอ้โหยิงทะลุสโมก เกียโลนเขียว
ไปดิไปดิ
โอ้โหยิงนะ
อ๋อปืนใหญ่สัตว์เลย
A でキャリアダウン。
โอ้โห
สี่สองเลย
ยิน
เก็บเอามา อยู่นู่น โอ้ยเหี้ยตกใจ
เหี้ยกูสะดุ้งเลย กูสะดุ้งเลย
เอาวางได้พอ
โหวางไงวะ
ไอ้เหี้ยไอ้ปิ้น
วางบ้านวางบ้านวางบ้าน
ไม่วางบ้านที่บอมไม่ตก
อ๋อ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 บอยไม่ <laughs> โอ้โห
โอ้ยโดนเอาคืนไหนเนี่ยเต้มันเอาแล้วป่ะ เต้มันมาแล้ว อุ้ย อุ้ยมีตัว มาถล่มเลยเฮ้ย
แบบ
แถบมี ฟอมบี้วันฟอมบี้วันอ่ะ
เอ้ยสามสิบ
มาจากบีตัวนึงมาจากบีตัวนึง
สวย
ไอ้เหี้ยกูกำลังคิดอยู่ก็จะพูดภาษาอะไรวะเหี้ย
ไอ้ปิ้นตายเหรอ
ไอ้ตัวนี้จากบีตัวนี้จากบี
ไปเร็ว
ระวังกลางด้วย ไอ้ปิ้นมันแท็บ นี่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 
อะไรวะ
อ่ะ
โคตรหมู
อะ
โคตรหมู
โคตรปิ้นอ่ะ
โคตรหมูโอ้โห เดี๋ยว
ยืมมือก่อนได้ไหมใครก็ได้บินยืมมือก่อน
อ่า
<laughs> เออ
ไอ้เหี้ย
เอา
กูโยนไปแล้วอ่ะ
สองตัว
มีมีไหมอ่ะไม่มีอ่ะ
แฟดให้หน่อยเฮ้ยหลังซ้ายหลัง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มอลลี่หลังไซส์
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ยพีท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 
พีทไผ่
กันด้วย
สโมกิ้งพีทไผ่ โอ้ยเหี้ยทั้งโอดินทั้งเหี้ยอะไรกูก็จะไปหมด ไปเล่นไหนดี
โอ้ยอยู่ไหนกันบ้างวะนะลองตุ๋ย
ตัวตัวหนึ่งตัวตัวหนึ่ง
เฮ้ย
นีออนร้อยแปดครับ อาร์ต
ยอโล ออกมาแล้วออกมาแล้ว
残りいち名。
ไป ออกมาแล้วไอ้ย แค่แค่เนี้ยเดี๋ยว
เออก็กูได้ยิงไง
ไอ้ ไอ้ปีนเพื่อน
ย้ำ
โอ้ยอะไร
โอ้โคกี่ป้อมหน่อยดิหมอ
อะไรนะ
เออเนาะ
เฮีย
โอ้โคกี่ป้อมหน่อยดิหมอ
อ๋อ เออเดี๋ยวกูดับให้
กี่ปูบอกกี่ปู
เออได้ได้เออ
เฮียเหมือนคนพิการคุยกันอ่ะพิการแบบพิการปากอ่ะ
ไม่เดียวไง
กูไม่มี
กูกูไม่ได้พิการ
ตาหูอ่ะ
เออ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 
ไม่ใช่กู เอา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  เฮีย มีอีกเหรอ มีอีกตัวเอาแม่งดิเอาแม่งดิเฮ้ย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  ไอ้เหี้ยไทยหลุด ไอ้ไทยหลุด กูก็ว่า
กูก็ว่าอยู่ว่าทำไมกู
ไอ้เหี้ยกูก็ว่ามึงเดินมันโยนลูกโคนทำไมวะ สวยปิ้น
คือเมื่อกี้มันเมื่อกี้มันอยู่ไหนบ้างวะกูไม่เห็นอ่ะ
เอออยู่ในสาย มึงว่าไงนะ
อุ้ย
ระวังทุกอย่างก้าว สวยไทยไปปิ้นเข้าไปช่วยไทยมีแฟด ลงตุ๋ยสวยงามระวังกระบวนระวังตุ๋ย
ตุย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 
ตุ๋ยเหรอมึงแน่ตุ๋ยก็เฮียแล้ว
จากไหนวะ
ไอ้ไทยหลอกไอ้ปิ้น
อ้าว
แต่นิว
แล้วมันขึ้นอะไรวะ
ป่าพร้อมกันป่าพร้อมกัน
อ้าว เราแปดสิบแปดสิบ
มาอันติมึงแน่มาอันติมึงแน่
ไม่มีทางไม่มีทาง
มีวิงแมนมีวิงแมน โอ้ย
เอ้ยเป็นไงไม่คือกูคิดดีแล้วอ่ะกูทดสอบไอ้ปิ้นเฉยๆว่าไอ้ปิ้นมันเก่งแค่
แย่
ไม่
ไหนไง
มึงมันไม่ใช้อันติแม่งก็ชนะละ
มันต้อง
เอ้ยไม่ก็มันดีแล้วที่มันไม่ใช้ไอ้ปิ้นนี่คิดไปบอกมันใช้ทำเหี้ยอะไรล่ะ
เออมันใช้มึงมึงการันตีตายอะอะ
เดี๋ยวกูซุดทับก่อน เซตแท็บ
อับให้ไปอ่ะ
เอามันดีไวเปอร์อ่ะไม่ได้คณามือหรอก แต่คณะหมูกรอบ
เออเอออูออกบอ
เออเอาเอา
กูแอนตี้
เฮ้ยออกไปออกไปออกไปก่อนกลับไปกลับไปกลับไปกลับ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 ไป
โอเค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  ยา ลูยา เอาได้กลับมาอีกเนี่ยไอ้นี่ไง
อ้าวเฮียกูสแปมได้
เอา
โอ
เฮีย
เอาดิ
้ลูก ลูกลูกลูกอีแมน
อุ้ยไอ้เหี้ย
แฟงแฟงแฟงตัวหนึ่งแฟงตัวหนึ่งแฟงตัวหนึ่งเต้
กูแหวกแล้วอ่ะ
อุ้ย
แพ้ตัวหนึ่งเหรอ
แฟงตัวหนึ่งอ่ะ
โอ้อึม
เออตัวอะไรไม่รู้เลน่าเอาเอาเดี๋ยวแฟงมาแท็บมาแท็บโอ้โหมีอันตีมีเอ๊ะ
วันแต้มไง
ตามมาแล้ว